ขวานศิลปะสั่งงานใหม่อ่ะคู่กันนะ
ได้สิ ว่าแต่จะทำเรื่องอะไรกันดีอะ
อืม เราก็ร้องเพลงได้ขวัญก็พอเป่าขลุ่ยได้งั้นเราทำข้อสองกับข้อสามอะ
ก็ได้นะ แล้วจะเอาเพลงอะไรกันดี
อืมช่วงนี้อกหักอ่ะอยากได้เพลงแนวเก็บตัวเก็บใจ
งั้นเพลงแพ้ใจปะ
เออเพลงนี้โอเคเลยนะจัดไป
สวัสดีค่ะ และในวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมานำเสนอการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางนาฏศิลป์ในข้อสองและข้อสาม นั่นก็คือ จังหวะเนื้อร้องและทำนองเพลง เพลงที่เราจะนำมาแสดงในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงแพ้ใจของใหม่เจริญปุระ โดยเราจะนำเครื่องดนตรีไทยมาผสมผสานกับเพลงสมัยใหม่ และเครื่องดนตรีไทยที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือขลุ่ยค่ะ ขลุ่ยที่เราใช้จะเป็นขลุ่ยเพียงออคีย์ซีนะคะ โดยเราจะนำขลุ่ยมาเป่าคู่กับ intro เพลงแพ้ใจ ทั้งเพลงจะเป็นคีย์ต่ำทั้งหมด การเป่าขลุ่ยและร้องเพลงนะคะ จะแบ่งเป็นสี่ท่อนด้วยกัน นั่นก็คือเริ่มต้นด้วยท่อน verse ท่อนฮุก ท่อน verse และจบด้วยท่อนฮุก ในส่วนของวิธีการเป่าขลุ่ยนะคะ ให้ทุกคนจับขลุ่ยในรูปแบบนี้ โดยมือซ้ายจะนำมาปิดรูทางด้านบนของขลุ่ย และมือขวาจะนำมาปิดรูทางด้านล่างของขลุ่ย นิ้วโป้งนะคะ เราจะปิดรูทางด้านหลัง นั่นก็คือรูนิ้วค้ำนั่นเอง จากนั้นให้นำนิ้วชี้กลางนางมาปิดรูในส่วนบน ส่วนมือด้านขวานะคะ ให้นำนิ้วชี้กลางนางก้อยมาปิดรูในส่วนล่าง การเป่าขลุ่ยนะคะ จะแบ่งเป็นเสียงต่ำแล้วก็เสียงสูง โดยการเป่าเสียงต่ำนะคะ ให้เราออกลมเบา ส่วนเสียงสูง ให้เราออกลมเพิ่มมาจากเดิม หรือออกลมให้มากขึ้นนั่นเอง เรามาเริ่มเป่าจากเสียงต่ำกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ซึ่งโน้ตตัวแรกที่เราจะเป่านั่นก็คือโด เรียงไปตามรูปนิ้วแบบนี้เลยนะคะ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที และเราจะจบด้วยโดสูงนะคะ โดยการนำนิ้วโป้งออกจากรูนิ้วค้ำ โดยที่นิ้วชี้ยังปิดรูอยู่ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาเป่าเสียงสูงกันเลย ซึ่งเสียงสูงนะคะ จะมีถึงซอน เพราะลากับทีเนี่ย มันสูงอยู่แล้วค่ะ ก็จะได้แบบ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ กับโดสูง ซึ่งเพลงแพ้ใจของใหม่เจริญปุระนะคะ เราจะเล่นด้วยคีย์ต่ำทั้งหมด นั่นก็คือการออกลมเบาค่ะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามันนาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามันนาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง โอ้ยเธอ ฉันเกือบไม่รอดแล้ว นั่นไง นั่นไง
เพลงแพ้ใจ เป่าขลุ่ย บวกอินโทรกีตาร์ จัดทำโดยนางสาวขวัญชนก ริมรักษา เลขที่ สิบห้า และนางสาววิเชดานาคำ เลขที่ สามสิบเจ็ด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับห้า เสนอ อาจารย์ดุฉัตร ด้วงศิริ